คุณป้าพาชม by ป้าแดงค่ะ สวัสดีค่ะ บ้านไหนตากผ้าแล้วเจอลมแรงๆ เสื้อผ้าที่ตากไว้ก็จะไหลมารวมกัน ทำให้ผ้าแห้งช้า ลองมาทำวิธีแบบนี้ช่วยได้นะคะ รับรองผ้าจะไม่ไหลมารวมกันอย่างแน่นอน แล้วยังทำให้ผ้าแห้งไวด้วยค่ะ พอดีป้าแดงมีโครงเหล็กอยู่อันนึง ป้าแดงจะเอามาทำราวตากผ้า แต่มันเป็นเหล็กเรียบๆแบบนี้ เวลาตากผ้าแล้วเจอลมแรงๆผ้าก็จะไหลมารวมกัน ป้าก็จะทำตัวกั้นติดไว้แบบนี้นะคะ เวลาที่เอาผ้ามาแขวนตาก ผ้าก็จะไม่ไหลมารวมกัน วิธีทำก็ทำได้ง่ายๆ อุปกรณ์ก็หาได้ไม่ยาก ไม่ต้องรอคุณพ่อบ้านแม่บ้านอย่างเราๆก็สามารถทำเองได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบก็ลองนำวิธีนี้ไปใช้ได้ค่ะ อุปกรณ์ที่ใช้ก็มีฝาขวดน้ำพลาสติก ป้าแดงจะใช้เป็นฝาขวดน้ำแบบนี้นะคะ หรือใครจะใช้เป็นฝาขวดน้ำอัดลมแทนก็ได้ ส่วนเชือกที่ใช้มัดป้าแดงก็จะใช้เป็น cable tie นะคะ เพราะว่ามันสะดวกดี ถ้าหาไม่ได้ก็ใช้เป็นเชือกฟางหรือว่าเชือกเส้นเล็กๆที่มีอยู่ที่บ้านก็ได้นะคะ ต่อไปก็เป็นตะปูใช้สำหรับเจาะฝาขวด ป้าแดงมีตะปูเกลียวก็เลยใช้แบบนี้ เพื่อนๆจะสะดวกใช้อย่างอื่นเจาะก็ได้นะคะ ตัวช่วยอีกอย่างก็คือค้อนสำหรับตอกตะปูนะคะ มาดูวิธีทำกันเลยค่ะ ขั้นตอนแรกเพื่อนๆต้องกะระยะห่างก่อนนะคะ ว่าเพื่อนๆจะใช้ผ้าที่แขวนห่างกันแค่ไหน แล้วนับตามระยะห่าง ว่าเราจะใช้ฝาขวดทั้งหมดกี่อัน พอได้จำนวนที่ต้องการแล้ว เราก็มาเจาะฝาขวดตามจำนวนที่เราต้องการ ฝาหนึ่งเราก็จะเจาะ2รูแบบนี้นะคะ พอเจาะเสร็จเพื่อนๆก็เอา cable tie สอดเข้าไปในรูแบบนี้ ทำแบบนี้ทุกฝาที่เราเตรียมไว้สำหรับที่จะเอาไปมัดกับราวตากผ้าของเรานะคะ ทำแบบนี้ก็จะง่ายแล้วก็สะดวกเวลาที่เราเอาไปมัดกับราวตากผ้า ถ้าใครสะดวกแบบทำไปกะระยะไปก็ได้นะคะ เลือกเอาแบบที่เราสะดวกค่ะ ที่ป้าแดงมาทำที่กั้นแบบนี้เพราะเจอปัญหาลมแรง ตากผ้าทีไรก็ไหลมารวมกันทุกทีทำให้ผ้าแห้งช้า บางวันหรือวันไหนที่ไม่มีลม ถ้ามีที่กั้นเราตากผ้ามันก็จะห่างๆกันหน่อย พอโดนแดดก็จะแห้งไวขึ้น โดยเฉพาะกางเกงลุงนะคะ แกชอบใส่กางเกงวอร์ม บางตัวผ้าก็จะหนาหน่อย พอไหลมารวมกันหรือตากชิดกันก็แห้งช้า ตั้งแต่ที่ป้าทำที่กั้นแบบนี้ พอผ้าโดนลมโกรกหรือโดนแดดก็จะแห้งไวขึ้น จะได้รีบเก็บเข้าร่มนะคะ สีก็จะได้ไม่ซีด ทำแล้วถูกใจป้ามากๆเลยค่ะ ใครสนใจก็เอาวิธีนี้ไปใช้ได้นะคะ รับรองเรื่องผ้าไหลมารวมกัน หรือว่าตากผ้าแล้วผ้าชิดกันทำให้ผ้าแห้งช้าก็จะหมดไปนะคะ หรือเพื่อนๆจะเอา cable tie กั้นแบบนี้ โดยไม่ใช้ฝาขวดก็ได้นะคะ ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปต่อไป พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ